สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับกล้องอนาล็อกนะครับยี่ห้อ Univew นะครับผมเป็นรุ่น UAC บี หนึ่ง สอง สอง เอ เอฟ สี่สิบ ขีด W นะครับผมชื่อค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับกล้องตัวนี้นะครับมันจะเป็นกล้องอนาล็อกนะครับที่สามารถปรับระบบได้ถึง สี่ ระบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ที วี ไอ ซี วี ไอ เอ เอช ดี แล้วก็ ซี วี บี เอส นะครับผมกล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ให้ภาพสีกลางคืนนะครับด้วยหลอด แอล อี ดี Warm Light ตรงนี้นะครับสองดวง นะครับแล้วก็ มีไมค์ในตัวนะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ตัว body เขานะครับจะเป็นโลหะนะครับผมตัว body กับขาเขานะครับแต่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาจะไม่ใช่พลาสติกแล้วก็ไม่ใช่โลหะนะครับที่เป็นสีดำๆเขาจะใช้วัสดุเป็นกราฟีนนะครับซึ่งวัสดุตัวนี้นะมันจะช่วยกระจายความร้อนแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับมันก็สามารถทำให้ตัวกล้องเนี่ย มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีตัวช่องเสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับผมเป็น ดี ซี นะครับแล้วก็ หัวเอาไว้เสียบกับแจ็ค บี เอ็น ซี นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับให้ความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับเลนส์สี่มิลนะครับผมก็จะได้ภาพที่ขนาดความกว้างประมาณนี้นะครับผม
นี่ก็เป็นการทดสอบนะครับเสียงไมค์จากตัวกล้องนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ยืนอยู่ห่างจากกล้องระยะประมาณสองเมตรกว่าๆได้นะครับผม อันนี้ก็ลองฟังเสียงดูนะว่าชัดแล้วก็ลองพิจารณาดูนะว่า เหมาะกับการเอาไปติดตั้งเพื่อบันทึกภาพและเสียงหรือเปล่านะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโหมดภาพกลางคืนนะครับที่เขาจะเป็นภาพ Full Color นะก็คือเป็นภาพสีตลอดทั้งคืนเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจกล้องรุ่นนี้นะครับหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับหรือที่ ไลน์ แอด แอทไซน์ วาตาชิ ซี ซี ที วี นะครับก็จะมีช่างเทคนิคคอยคำแนะนำอยู่นะครับผม สวัสดีครับ